วัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะคะ สวัสดี เอฟ ซี น้องสายฝนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ควานต้นนะคะกำลังให้วิตามินซี สาวน้อยอยู่นะคะ กำลังจะทำความสะอาดขาให้นะคะ เพราะว่า เราเห็นแผลที่ตุ่มขาของสายฝนแล้วนะคะ จะล้างทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็ ยาม่วงนะคะ เป็นแผลนะคะบวม แต่ยังไม่มีหนองนะคะ
ปะปะ
น้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้น้ำ น้ำนั้นอันนั้นน่ะน่ะน้ำค่า
เออ กินแล้วนุ่นอ่ะ สายฝนไม่เอาไม่กิน ทำไมไม่เปิดน้ำใหม่อ่ะ
ไม่ไหล
น้ำไม่ไหลนะ น้ำก็ไม่ไหลนะคะ ไฟดับหรือเปล่า
ไฟดับ
ที่นี่ก็ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องระบบน้ำประปามากนะคะ เพราะว่าน้ำไม่ไหล แล้วเด็กๆจะ กินน้ำยังไงเนี่ย ไม่เอาลูกไม่เอา ต้องรอดูตอนเย็นๆนะคะ ว่าน้ำจะไหลไหมนะคะ เพราะว่า
มานี่ก่อน เอากล้วยมาโลด
เด็กน้อยต้องรอด้วยกล้วย ถึงจะอยู่ เมื่อกี้ไพวันกินหมดไป สามสี่หวีนะคะ กับนมอีกแพ็คหนึ่งเลย <laughs> สาวน้อยนี่ ดื้อนะคะ เริ่มดื้อเหมือนพี่แล้ว แม่ควานเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ
สู สู ไหนวะทีนี้
มองไม่เห็นแผลแล้วเนี่ย เหยียบขาแล้วเนี่ย <laughs> รอด้วยกล้วย
เดี๋ยวนี้เอาอันนี้ให้แป๊บนึงแป๊บนึงแอลกอฮอล์
ไม่ใช่ กล้วยนะลูก เป็นแอลกอฮอล์ วันนี้นะคะก็ไปซื้อยาแอลกอฮอล์กับยาม่วงนะคะ มาล้างแผลให้ สาวน้อย สายฝนของเรานะคะ เพราะว่าเจ็บขาหลายวันแล้วนะคะ
สูสูมา
ใจเย็นๆลูก ยกขาให้พ่อก่อน ให้พ่อทำความสะอาดแผลก่อน แม่ควานนี่ก็ถ่ายคลิปด้วยล่อกล้วยด้วยนะคะ ก็ต้องขออภัยหากว่าภาพสะดุดหรือไม่ก็สั่นๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเนาะ
มาเข้ามา
เพราะว่าต้องล่อกล้วยให้สายฝนด้วยนะคะ
โอ้ทำไมเมื่อยนะวางก่อนวางก่อนเออ
ให้เขาอยู่นิ่งๆ
อ่ะสู มา
กำลังฉีดยาม่วงเข้าไปที่แผลนะคะ
เพียง เพียง หายแล้ว หายแล้ว
เอาแอลกอฮอล์ไว้ดีๆ จะได้หายไวๆนะคะ คนเก่ง อย่าเดินมากนะลูกจะได้หายไวๆ เดี๋ยวแม่เอากล้วยให้กินอีก มาหม่ำทางนี้มา มาเร็ว มาเร็ว ใครดื้อนี่ไม่ให้กินจริงๆนะ ถ้าดื้อกับแม่แม่ไม่ให้กินจริงนะ แป๊บนึงค่ะลูก อืม กินกล้วยอร่อยอร่อยเลยนะคะ ทำความสะอาดแผลเสร็จแล้วก็กินกล้วยต่อ ช่วงนี้ก็เหงาๆนะคะ เพราะว่าพี่ไพวัน อยู่ ลงช้างกับพี่สีดอทองคูณนะคะ ไม่ได้มาอยู่นี่กับสายฝนเดี๋ยว สักพักก็จะ พาไพวันมาอยู่ที่นี่กับสายฝนนะคะ เพื่อเขาจะได้ อุ่นใจเนาะ ได้อยู่ด้วยกัน จะได้มีเพื่อนเล่นนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ไพวันผ่อนคลาย ความคิดถึง แม่ผักบุ้งสักพักก่อนนะคะ พอเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ อาจจะพามาที่นี่นะคะ เมื่อกี้มาจากซื้อนมนะคะ ก็เจอน้องวันใหม่นะคะ อยู่ที่ทางกลับบ้านนะคะ ทางไปบ้านจินดา ก็ควานต้นก็ฉีดสเปรย์ กันยุงให้สายฝนต่อเลยนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี จากกรุงเทพมากๆนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆนะคะ เป็นสเปรย์ตะไคร้หอมนะคะ หอมมากเลยนะคะ ดูฉีด ฉีดสายฝนลายเต็มตัวแล้วนะคะ ยุงจะได้ไม่กัดนะลูก ไม่ค่อยมียุงแล้วนะคะ ช่วงนี้ นี่มาหมดเกลี้ยงเลย ก็ไปฉีดให้แม่กำไรต่อนะคะ กลิ่นแรงมากนะคะ สเปรย์ แต่หอมมากเลย ไม่รู้ว่าสายฝนจะชอบ สายฝนน่าจะชอบนะคะ เพราะไม่มีอาการ ไม่มีอาการแสดงออกว่าเหม็นกลิ่นตะไคร้นะคะ หมดแล้วค่ะ คนสวย นี่มันไม่ใช่ของกิน ขี้ดื้อ ดื้อมากนะคะ ช่วงนี้ดื้อจริงๆ <laughs> มาจับกล้องแม่อีก หมดแล้วค่ะ แต่ก่อนเป็นเด็กขี้อ้อนสายอ้อนเดี๋ยวนี้ไม่อ้อนแล้วนะคะ ได้รับการถ่ายทอดความ ดื้อดุดันจากพี่ไพวันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อะไรกูไป
ก็ไม่ดื้อ ไม่ดื้อมากแต่ว่า ไม่ดื้อมากแต่ก็ดื้อ ดื้อดื้อแสดงออกว่าดื้อนะคะเพราะว่า แต่ก่อนเป็นเด็กเรียบร้อยเดี๋ยวนี้แสดงความดื้อชัดเจนนะคะสายฝนของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาติดตาม ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้สายฝนก็งดทำงานนะคะ ไม่ได้ไปวัดนะคะเพราะว่ายังเจ็บขามากเดินได้ ก็ อยู่บ้านพักผ่อนไปก่อน กินตะไคร้หอมหอมมากจริงๆนะคะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ หิวกล้วยอีกละสิเดี๋ยววันหลังค่อยกินใหม่ลูก ยังเจ็บขามากนะสายฝน เจ็บขาจนไม่กล้าวางเท้าเลย กินนมไหมเอ่ย กินนมไหมคะ ฮะ ก็ยังไม่กล้าให้กินนมและตะซอยนะคะของพี่ไพวัน ก็เอาไว้ให้พี่ไพวันกินพรุ่งนี้ต่อนะคะเพราะว่า นมแม่กับและตะซอยผสมกันกลัวจะ ท้องเสียนะคะ ก็ให้กินอย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อน สายฝนก็เมื่อวานนะคะก็ทำพิธีประสะเรียบร้อยแล้วนะคะ รอแค่วันแยกช่วงปีใหม่นะคะได้เลิกแยกช่วงปีใหม่ก็จะทำการหย่านมเช่นเดียวกันนะคะเพื่อเข้าโรงเรียนเนาะ สายฝนก็ ร่างกายแข็งแรงดีนะคะ อาจจะตัว ไม่จำม่ำเท่าพี่ไพวันเพราะว่าพี่ไพวันเป็นผู้ชายนะคะ สายฝนเป็นผู้หญิงอาจจะบอบบาง แต่ความแข็งแรงนี่ไม่แพ้กันนะคะ ดื้อทั้งคู่ เดี๋ยวก็จะได้เล่นมวยปั้มมวยปั้มด้วยกันอีกแล้วนะคะ ก็รอให้พี่ไพวัน คุ้นชินกับการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก่อนนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามา ติดตามทางช่องสายฝนวัดป่าอาเจียงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ให้ ท่านได้ชมกันต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ ขอสวัสดีค่ะ ความน่ารักของสายฝนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนค่ะ